ลื่อนขบวนไปปิดล้อมเพิ่มในวันนี้นะครับก็คือมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยเฉพาะนะครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ไปตรวจสอบบรรยากาศและก็การเตรียมรับมือนะครับกับคุณเบญจพจน์ทิพย์กมลแสงนะครับอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษครับ คุณเบญจพจน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับหลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศว่าจะนำมวลชนนะครับมาที่บริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับเพื่อที่จะมาชุมนุมตามกระทรวงต่างๆที่อยู่ภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับล่าสุดนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็มีมารอแกนนำอยู่บางส่วนที่บริเวณริมถนนแจ้งวัฒนะแล้วนะครับบริเวณที่ทำการของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ บ้างแล้วนะครับโดยการรักษาความปลอดภัยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเตรียมกำลังตำรวจดูแลความปลอดภัยจำนวนหนึ่งกองร้อยด้วยกันบริเวณหน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับพร้อมกับมีการนำรั้วเหล็กนะครับมากั้นบริเวณรอบทางเข้าออกของทางหน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็การมีการคัดกรองรถที่จะเข้ามาในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งในพื้นที่ของ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับมีการตรวจรถทุกคันที่จะเข้ามาในบริเวณนี้นะครับรวมทั้งทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็ได้มีการประกาศให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ภายในกรมนั้นเริ่มทยอยกลับบ้านได้แล้วนะครับรวมทั้งนักศึกษาฝึกงานและก็ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้สามารถกลับบ้านได้ก่อนเวลาราชการนะครับ ทางด้านของนายธลิต เพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มีการมอบหมายให้พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองนะครับผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษเป็นตัวแทนในการเจรจาหากมีการร้องขอจากทางแกนนำผู้ชุมนุมในวันนี้นะครับที่กำลังเคลื่อนขบวนมานะครับล่าสุดนั้นมีรายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้มีการ เดินทางมาถึงบริเวณหน้า บี ที เอส สวนจตุจักรแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็ยังมีการรออยู่ที่บริเวณหน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ริมถนนแจ้งวัฒนะครับ
หมายความว่าตัวท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเองก็จะไม่พบกับกลุ่มผู้ชุมนุมถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ทางมีรายงานนะครับว่าทางนายธาริต เพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นไม่ไม่ได้อยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็เลยได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษเป็นตัวแทนหากมีการจะต้องเจรจาในเรื่องของ การเข้ามาในพื้นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ครับการจราจรในพื้นที่บริเวณนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
การจราจรยังยังปกตินะครับรถยังสามารถผ่านได้สำหรับบริเวณหน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษคดีพิเศษนะครับถนนแจ้งวัฒนะทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกรถยังสามารถสัญจรได้ตามปกติครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณเบญจพจน์ครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้นะครับแต่